สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่เกม Blox Fruits พอดีมีท่านผู้ชมเม้นเข้ามาว่าให้ผมนะครับไปเก็บหมัดทั้งหมด 4 หมัดเป็นหมัดสายฟ้า แล้วก็หมัดน้ำของจินเบ หมัดขาดำของซันจินะครับ แล้วก็หมัดมังกรให้มิสเตอรี่นะครับ นี่เวลครบ 300 นะครับ เราจะสามารถไปซื้อหมัดอีกหมัดหนึ่งได้ อะไรสักอย่างนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว แล้วผมก็ได้ไปศึกษามาเพิ่มเติมนะครับว่าเขาทำยังไงบ้าง แล้วก็ไปซื้อที่ไหนนะฮะ และตอนนี้นะครับผมทำ4หมัดนั้นเวลครบ 300 เป็นที่เรียบร้อย จาก part ที่แล้วนะครับที่ผลของผมมันตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมอยากได้ผลโมจิให้มันเป็นเวลตันนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมเก็บนะครับมันไม่ตัน ผลโมจิผมเหลือเวลสุดท้ายอีก1เวล นี่เดี๋ยวเราลองใช้งานดู เห็นไหมมันเหลือตัว V นะครับ เพราะว่าเวล 244 เอง แต่เดี๋ยววันนี้นะครับจะไปทำให้มันตัน เราจะไปทำเผ่าอ่ะไป evo เผ่าเป็น V2 กันดีกว่า ไปเราใช้ผลแสงก่อนในการเดินทาง ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์มากเลยนะครับที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำผมได้เป็นอย่างดีเลย วิธีนะครับ วิธีไปทำไปเอาหมัด ผมจำชื่อหมัดไม่ได้ขอไม่พูดชื่อแล้วกัน เขาบอกให้มาเกาะน้ำแข็งฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือมันจะมีทางเข้าลับอยู่ กระโดดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมขออนุญาตหาทางเข้าสักครู่นะ ผมหาทางเข้าไม่เจอ เราเจอแล้วนี่อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เข้ามาตรงนี้แล้วจะมีคนให้เราคุยนะครับ3 ล้าน โอ้ดีนะเรามีตังค์เยอะอยู่ <laughs> นี่หมัดได้หมัดมาแล้วนะครับ อันนี้สามารถทำเป็นเวล2ได้นะครับ แต่ต้องไปโลก3ก่อนถ้าผมจำไม่ผิด ขอบคุณครับ ขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยที่บอกผม ไม่งั้นผมไปโลก3โดยใช้หมัดมังกรไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บเวลกันสักนิดหนึ่งอ่ะไม่ดีกว่าขอไปสุ่มผลก่อนดีกว่า ถึงแล้วนะฮะ นี่เรามาสุ่มผลกันดีกว่า ผมได้ไปกด game pass ที่ใส่ผลปีศาจเพิ่มได้อีกหนึ่งนะครับ สุ่มผลแล้วเราจะต้องรอ cooldown 2 ชั่วโมง เราได้ smoke fruit มาเก็บเลย รอไว้ลงดันรัวๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาเงิน fragment ไปในการใช้อย่างอื่น <laughs> enchant เผ่าวะไม่ใช่ enchant เขาไม่ได้เรียก enchant เขาเรียก evo เราจะไปที่เกาะซอมบี้กันก่อน เพราะว่าเกาะซอมบี้พวก monster มันไม่มีฮาคิในการตีเรานะครับ ถ้าเราใช้ผลโมจิมันจะตีเราไม่ได้ นี่ฝั่งนี้เอาละเดี๋ยวตอนนี้เราดู timelapse กันยาวๆเลยนะครับ ผมฟาร์มก่อนเลยหลังจากที่เราฟาร์มกันมาค่อนข้างที่จะนานนะครับ ผมฟาร์มนานมาก เพราะว่า skill มัน cooldown ที่ค่อนข้างช้า แล้วก็ไม่แรงเอาซะเลย ตอนนี้ผมปลดล็อกทุก skill ของผลโมจิแล้วเรียบร้อยนะฮะ เราน่าจะต้องไปที่เกาะกินแลนด์ฮะ นี่ไง ให้เรามาคุยกับคนนี้นะฮะคุยสวัสดี ไปหาดอกไม้มาให้เขานะฮะ ดอกไม้เป็นดอกกุหลาบ เราต้องไปหาที่ไหนบ้าง ดอกแรกนะครับ เราต้องฟาร์มหรือเปล่า <laughs> อันนี้ครับเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ดอกไม้มาอันนี้1อันต่อไปเดี๋ยวเราไปหาอีกดอกหนึ่ง ดอกที่2น่าจะต้องเข้าไปที่เมืองหรือเปล่าน่าใช่นะครับผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วไปดูมารอบเดียว <laughs> เมื่อกี้นะฮะผมด้วยความที่ผมหาดอกกุหลาบไม่เจอครับแล้วเขาบอกว่าต้องเป็นตอนคืนเท่านั้นนะครับเราถึงจะเจอดอกกุหลาบสีน้ำเงินกับสีแดงได้ผมก็เลยลอง re เซิร์ฟใหม่นะครับไปเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับสรุปดอกกุหลาบหายหมดเลยนะผมต้องมานั่งรอใหม่นะครับแต่ตอนนี้ได้ครบทุกดอกแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปคุยกับ NPC คนนั้นกันเลยผมไม่รู้ว่าออกเข้าเกมใหม่หรือเปลี่ยนเซิร์ฟมันจะรีดอกกุหลาบที่เราถืออยู่นะฮะมันหายหมดเลยผมก็ต้องมานั่งหาใหม่แต่ตอนนี้ก็หาจนเจอแล้วครับใช้เวลาหาเกือบ1ชั่วโมงใช้เงิน 500,000 นะฮะเป็นเผ่ามิงขั้น2แล้วเรียบร้อยทำอะไรได้อะ superhuman อันนี้ V2 น่าจะอยู่ที่โลก3ไหมนี่ไม่แน่ใจนะฮะอ๋อเห็นแล้วกูเห็นในนี่
<laughs> ขากูแน่นเนอะ
<laughs> เอาไปดู ถ้ากูใช้พระ
<laughs> อ๋อมึงจะเอาผลแสงไปตื่น
เออ
ด้วยใช่ไหม
เออมึงมีผลอะไรอะ
โอเคมีผลปะ กูไม่ได้เอาผลมาไม่มี
งั้นกูใช้ผลพระช่วยมึงก่อน แล้วรอบต่อไปเดี๋ยวกู
เนี่ยเดี๋ยวไม่เราไปทีเดียวเลยเดี๋ยวผลที่กูก็ได้เอากิโลไปแต่ดาบเรนโกคูมันไม่แรงนะ ดาบอันนี้เท่กว่ามันเท่มันได้เท่แต่มันไม่แรงเท่าไหร่
ตี้อะไรใช่ปะ เราแคนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่แคนเลย แต่กูถึกขึ้นเยอะอะ
เออ ต่อย3ทีตาย <laughs> ไปแล้ว <laughs>
สองดาวดาวห่าง
เออ โอ๊ะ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 เอาไม่เข้าหรอกเอามาดิมาดิมาดิยืนหวดแรก
นี่ขาดำมาสัตว์ขาดำแป๊บนึง
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเอาไม่เข้าหรอกเอามาดิมาดิมาดิยืนหวดแรก
นี่ขาดำมาสัตว์ขา
ที่ไหนวะ
มึง cover กูแป๊บนึงได้ปะ โอเคก่อน
อ่า
ตรงนี้ตัวนึง cover กูไว้นะพี่
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ยัดโอเค
อยู่ไหนอะ
นะ ไอ้กู นี่ไงกูก็อยู่กับมึงกับมึงเดินมาหากูอยู่เมื่อกี้
ไม่รู้กูต่อยมึงกูนึกว่าศัตรู
กูอยู่ข้างมึงเลยอะ
กูวิ่งเข้าไปต่อยเลย บอสเกิดละ
ไหววะพี่
ไม่รู้ดิ จะต้องไหวอะ อ้าวอยู่ไหนวะ แดดเล่
ตัวที่อะไรอะเอาบอสออกไปข้างนอกแล้ว เอาลูกกระจอกก่อนลูกกระจอกก่อนอะ
นลูกกระจอกก่อนก็ได้ เออ น่ารำคาญ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหโดนบอสลากออกมาข้างนอกไอ้ออฟอย่าให้มันตกน้ำอย่าให้มันตกน้ำมันตกน้ำแล้วมันตกน้ำเดี๋ยวมันเข้าไปที่เดิม
กระเด็นออกมาก่อนอย่าเพิ่ง
เอ้
อย่าเพิ่งตก
ย อุ๊ยเอาลูกกระจอกแป๊บหนึ่ง
กูทำให้กระเด้งเข้าไปข้างในแล้ว
อุ๊กูสุกน้ำเองโอ้กระเด้งกลับไปไม่ต้องตกไอ้น้อง โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้
อะไรวะเนี่ย
กูจะตาย
แอบอะไรแอบทำไมเอ้า
เอา
เอ้ยมึงหงิดด่านนี้วะไม่ไปทำดีๆล่ะ รีบเลย <laughs> อัดมันอัดมัน โอ้
เอาเหี้ย ได้รับ680เองเหรอ
ผลแสงตื่น
เออว่าพี่กับมันเหรอ
คุยอันแรกใช้500เรียบร้อย awake เรียบร้อยผลแสงตื่นเป็นไงวะโคตรเท่
แล้วมันฮะจริงดิ
โคตรเท่ อ่ะตอนนี้ผมก็เก็บมาจนเวล330แล้วนะครับเราสามารถปลดล็อก skill สุดท้ายได้แล้ว skill 4มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า Super Human นะฮะจะเป็นยังไงกดตัว Z ก็คือการโน้มตัวเป็นไมเคิลแจ็คสันนะฮะ <laughs> แล้วก็พุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ ยำหมัดใส่นี่ เท่มากอันนี้ชอบ ส่วนตัวที่2เป็นการชาร์จเปิดปล่อยออกไป เป็นระเบิดวงกว้างนะครับส่วนตัว C ผมยังไม่ได้ลองใช้เลยนะมาเรามาดูกันโอ้เป็นการกระแทกเป็นการปล่อยหมัดกระแทกหรือเอาตัวกระแทกนี่เดี๋ยวเราลองดูใหม่นะฮะลองดูตัวนี้ดีกว่าแบบเอาไกลๆเลยตัว C ก็คือการโน้มตัวแล้วก็กระแทกไป คลิปนี้เราก็ได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัด Super Human นะครับที่ปลดล็อกทุกอย่างแล้วก็ผลตื่น V1 ครับของแสงผลแสงตื่น V1 อ่ะประมาณนั้นนะฮะก็ไปนัวกันมาสักพักหนึ่งกว่าจะได้มานะฮะค่อนข้างที่จะโมโหอยู่ <laughs> เพราะว่ามัน warp เข้า warp ออกในพีระมิดครับเราต้องตามกันเข้าไปตามออกมาอยู่นี้ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืม Subscribe ด้วย